สวัสดีครับวันนี้ มื้อนี้นวดเข่าครับมื้อนี้ รถสีข้าวแบบ ที่บ่ค่อยเห็นแล้วครับแบบนี้สมัยนี้ส่วนมากก็สิมีแต่ ไอ้รถเกี่ยวล่ะนะคุมื้อครับ แบบโบราณเนาะครับเนาะ ก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่าก็ ก็ยังมีแบบ ส่วนน้อยนะครับ อีกปีสองปีก็น่าจะบ่มีแล้วครับแบบเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะ เป็นเป็นเครื่องที่บ่ค่อยแรงปานใดเนาะครับเนาะเป็นเครื่องที่เครื่องตัวน้อยตัวนี้ เครื่องอาจจะช้าแหน่ โยนแล้วก็ได้สอบเข้าได้เข้ามาเลยครับ พ่นเฟือง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งเนาะ ทีมงานครับ หลายครับหลาย เป็นเครื่องที่ตัวเล็กเนาะครับเนาะก็ช้าแหน่ นะครับ นี่แหละครับบ้านเรา ซอยกันครับ ประเพณีของคนอีสานเรา แต่ว่าอีกบ่หลายปีก็น่าจะบ่ มีแบบนี้แล้วล่ะครับ เพราะว่ารถเกี่ยวเพิ่น หลายแล้วคุมื้อนี้ คล้ายๆคือบุญบ้านเราเนาะครับเนาะ ต้มไก่แล้วเดะครับต้มไก่แล้ว เดี๋ยวแล้วนี่ก็ไปกินต้มไก่ครับ ข้าวมันก็หลายอยู่เดะล่ะครับนี่ ข้างในก็มีครับ ก็ประมาณอยู่ประมาณอยู่ สองพันกว่ามัดนี่ล่ะครับ ก็เครื่องแบบนี้เครื่องตัวน้อยมันก็สิบ่เมื่อยแรงปานใด ก็ค่อยโยนไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจั่งบ่เมื่อยเนาะครับเนาะ นะครับเด็กน้อยก็ยังโยนได้เดะ เพราะว่าเครื่องเรามันบ่ค่อยเร็วปานใด นี่แหละครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะคันไผเบิ่งก็ขอให้ไผเบิ่งจบก็ขอให้เบิ่งถูกเลขถูกเบอร์นะครับเด้อ